คิเมราหรือไคเมราเป็นสัตว์ในตำนานกรีก มีส่วนผสมของสัตว์ทั้งสามชนิด ได้แก่ สิงโต แพะ และงู หรือบางตำนานก็บอกว่าเป็นมังกร โดยมันมีส่วนหัวจนถึงอกนั้นเป็นสิงโต ส่วนลำตัวของมันนั้นเป็นแพะ และมีส่วนท้ายที่สุดคือเป็นงู มีหัวงูอยู่ที่ตรงปลายหางสามารถฆ่าศัตรูได้ ซึ่งแต่ละหัวของมันนั้นมีความคิดเป็นของตัวเอง หัวมังกรของมันสามารถพ่นไฟได้ หายใจเป็นเปลวเพลิง หางมันเป็นงูพิษที่ร้ายแรง กัดแล้วถึงตายในทันที คิเมราเป็นลูกชายของอสูรไทฟอน และเอคิดนา มีพี่น้องหกตัวได้แก่ เซอร์บิรัส ไฮดรา เนเมียน สฟิงซ์ และเรดอน ครั้งหนึ่ง คิเมราบุกเข้าทำลายเมืองลีเซีย ทำให้กษัตริย์โลเบทิส ซึ่งเป็นเจ้าปกครองเมืองอยู่ในขณะนั้น ต้องการผู้มาปราบเจ้าสัตว์ร้ายตนนี้ ในขณะนั้นมีวีรบุรุษผู้หนึ่งชื่อเบโรโรฟอนขี่ม้าบินเปกาซัสผ่านมา จึงอาสาที่จะฆ่าเจ้าสัตว์ร้ายตนนี้ แต่มันออกที่จะเป็นเรื่องยากสักหน่อย เพราะแต่ละหัวของมันนั้นสามารถมองได้ทุกทิศทาง วีรบุรุษเบโลโลฟอนขี่ม้าบินเพกาซัส อยู่เหนือคู่ต่อสู้ คอยหลบเปลวเพลิงที่พุ่งกรวยออกมาจากปากของมัน และกระหน่ำหาธนูใส่จนในที่สุดเจ้าอสูรร้ายก็สิ้นชีพ ส่วนอีกตำนานก็กล่าวได้ว่าเบโลโลฟอนนั้นใช้ตะกั่วเสียบไว้ที่ปลายหอกของเขา เมื่อโดนไฟของกิมิราทำให้ตะกั่วละลายเข้าไปในปากของมัน ทำให้มันถึงจุดจบในที่สุด